สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะส่ง Gmail ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการนั้นมันไม่ยากเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Gmail ของเพื่อนๆนะครับ จากนั้นตรงข้างล่างตัวนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเขียนให้เราเนาะในการจะส่งอีเมลนะครับ ให้เพื่อนๆมากดปุ่มเขียนตรงนี้ได้เลย จากนั้นเราไล่เรียงกันไปทีละหัวข้อเลยนะครับ จากตัวนี้นะครับก็จะเป็น Gmail ของเรานะครับ ถึงนี่ก็คือคนที่เราต้องการส่งอีเมลไปถึงคนคนนั้นนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆอยากจะส่งอีเมลไปหาใครนะครับ ก็กรอกอีเมลของคนคนนั้นตรงนี้เลยนะครับ สมมติว่าผมส่งคนนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันสามารถส่งได้มากกว่า1คนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากำหนดชื่อเรื่องเลยครับ สมมติว่าผมเป็นรูปภาพโปรไฟล์แล้วกันนะครับ ตรงเขียนตัวนี้นะครับ เขียนข้างล่างนี้นะครับ เขียนอีเมลตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นรายละเอียดหรือว่าเนื้อหาของอีเมลที่เราจะส่งไปนะครับ ถ้าโดยปกติทั่วไปที่เป็นทางการหน่อยนะครับ อาจจะเขียนเป็นเรียนแบบนี้ก่อนนะครับ เรียนใครก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องนะครับ ไฟล์งานรูปโปรไฟล์ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็เขียนรายละเอียดของเรื่องนี้นะครับ ก็จะเขียนไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ยาวๆแบบนี้นี่ยาวๆหน่อย และสุดท้ายอาจจะจบด้วยขอบคุณครับนะครับ ในลักษณะนี้เนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นทางการหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดูวิธีการทางการได้จาก Google ทั่วไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ บางบริษัทก็ไม่ได้ใช้แบบทางการเท่าไหร่นะครับ อาจจะใช้เป็นการส่งไฟล์ในลักษณะต่างๆแทนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆระบุรายละเอียดของ Gmail เสร็จเรียบร้อยนะครับ จริงๆมันก็สามารถส่งได้เลยนะครับ แต่บางคนอาจจะต้องแนบไฟล์เข้าไปกับ Gmail ด้วยนะครับสำหรับวิธีการแนบไฟล์นั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่แนบไฟล์ โอเค ก็จะมีไฟล์รูปภาพ ไฟล์เสียง วิดีโอ รวมไปถึงเอกสารต่างๆนะครับ ก็สามารถส่งได้หมดเลยนะครับในลักษณะนี้ มันก็จะมีไฟล์ให้เราแสดงโชว์ขึ้นมาข้างล่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Word Excel PDF หรือว่าไฟล์รูปภาพเอกสารต่างๆ ก็ได้หมดเลยนะครับ จากนั้นถ้าเพื่อนๆใส่รายละเอียดของอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็คอีกทีนะครับว่าเราส่งถูกคนหรือเปล่านะครับอย่าลืมเช็คนะครับ เมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้กดส่งตรงนี้นะครับ โอเค และนี่นะครับ มันจะขึ้นว่าส่งแล้วในลักษณะนี้เนาะ ก็จะเป็นวิธีการส่งอีเมลง่ายๆในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีทริคหนึ่งนะครับ ที่คนทำงานมักใช้กันนะครับ ตรงหัวข้อถึงตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะส่งหาใครก็กรอกอีเมลคนนั้นใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับ บางคนตัวนี้เป็นทริคที่ดีมากเลยนะครับ มักจะนิยมแนบเป็นชื่ออีเมลของเราไปด้วยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ข้อดีคืออะไรนะครับข้อดีคือเมื่อเราส่งอีเมลไปหาอีกคนนะครับ มันก็จะส่งอีเมลฉบับนี้นะครับ มาหาเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ recheck นะครับว่าระบบของอีเมลนะครับได้ส่งข้อมูลเสร็จไปแล้วหรือยังนะครับ ก็จะเป็น trick ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับ ไปปรับใช้กันได้นะครับ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับสวัสดีครับ